พี่เวสผมแรปเพลงเดือดร้อนให้ฟังไหมผมแรปเป็นนะพี่
797
นะขอแบบรัวๆดิ3 วินะ
ตรงนี้อ่ะได้ เอาผมแรปเป็นคำนะผมบอกก่อนนะ
อ่ะ
หรือจะเล่นก่อนอ่ะเพียงแค่ฉันไปดูทุกวันมีแต่เธอคงละเมอทุกวันนี้มันขึ้นไปอยู่ตรงกลาง
มาดีเล่นดิ
จำเนื้อท่อนนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวไปแล้ว
มันมีตัวอ้อมมีตัวอ้อมสามคนมีตัวอ้อมดิฆ่าตัวอ้อมดิสามคนมาอ้อมมาเอาปืน
ข้างบนก็ล้มข้างล่างก็ล้ม
ระวังระวังขวาระวังขวาเขาอ้อมมานะปืนอ่ะระวัง
เพื่อนนะแต่นางคารชุบเพื่อนนะ เพื่อนนอนนานเราโดนด่าฟรีนะชุบเพื่อนนะ
ตาย
ดึงเพื่อนหน่อยดิ ดึงเพื่อนหน่อยดิดึงเพื่อนหน่อยดิเฮ้ยเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนหน่อย
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบใส่ในไอ้นมหัวแดงเนี่ย ธนาคารชุบเพื่อนอีก
ชุบเพื่อนดิ
ได้นะเว้ย
หน้าโกดังอ่ะ
โหมีได้นะมีได้นะ
โอ้ออกผิดท่าไอ้เหี้ยถ้าไม่ออกก็ไม่ตายละ
มันหยิบไม่ขึ้นว่า
สวย เออสวย
วอหน่อยตื่นแล้วเข้าวอหน่อยธนาคารตื่นแล้วเข้าวอด้วยตื่นแล้วเข้าวอด้วย
เขาลีไกลๆนะพี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะตรงข้างในไหนปะเห็นปะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ข้างใน
ด้วยให้ไปเอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิผู้เอาเพื่อนหน่อยดิผู้
ธนาคารตื่นแล้วเข้าวอด้วย
เฮ้ยจะหมดแล้วดิเพื่อนช่วยเพื่อนดิเฮ้ยหาเพื่อนดิหาเพื่อนดิเพื่อนตายเต็มเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เพื่อนดิเพื่อนตายเต็มเลยหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิแล้วพี่ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้วเพื่อนดิเฮ้ยหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนตายเต็มเลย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 หาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนหาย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 เต็มเลยเพื่อนหายเต็มเลยเพื่อนหายเต็มเลย
หาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิหาเพื่อนหน่อยดิ
ไม่บอกเหรอวะ
มันจะวัดคนเต็มอ่ะ มันเลยไม่ได้มันไม่ได้หลอยอ่ะ ทุกมันคนนะ
พี่ปางเมื่อกี้พี่เป็นลิงเหรอ
กูได้ยินจากพี่ชิโร่นะ
ไม่ใช่พี่นะพี่ชิโร่ผมได้ยินจากพี่นะ
ไอ้นมสดชัวร์เลย
ไม่ผมไม่ได้เปิดไมค์
เออไอ้นม
พี่นั่นมีแฟร์ป่ะพี่นะ
ไอ้นมชอบบอยคนอื่นด้วยไอ้นมมา
เนวไอเนวอยากชุบพก
พี่เบลลี่มีแฟร์ป่ะกาแฟกาแฟ
ให้ชุบตอนไหน
เดี๋ยวเนี่ย
มากมากๆสุดไหน
441 441
อ่ะ441เอาไปสองโอ้เต็มมีนี่
ไอ
โอ้พี่ก็มีนี่
เดี๋ยวใครก็ได้ขับตามมาดิมันจะไปธนาคารไหน
ได้เลยดู
แต่พี่ไม่มีนะยอด
ตามมาตามมันเลยขับตามไปเลย
นะ ช่วยกัน
ต้องขึ้นรถมาดิ
เหลือคนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราขับตามมันก็ได้มันตอนนี้มันไม่
พี่เวท พี่ชอบลื้อเหรอพี่ไหมอะ
อะไรพี่ไม่ได้ตีเลย
เอาเห็นเปิดไฟเห็นพี่ตีอยู่ตรงผม
ชอบนัวนัวพี่อะชอบนัวนัว เน้นนัวเน้นนัว ใครอ่าน
เนิร์ดเนิร์ด
เออผมเป็นคนจีนอ่ะเพราะผมชอบลื้อ หัวชอบลื้ออ่ะ คีบ้าอ่ะผมร้องเป็นนะเพลงเนี้ยแต่ผมร้องอีกคอนไม่เป็น
เอาต่อเลยเมื่อกี้รัวมากเลยอะ
เอาเลยนะ เพียงแค่ฉันกูรู้ว่านี่มีแต่เธอคนละมือด้วยกันที่มองขึ้นไปเอ๊ะเนี่ยอันนี้ผมต่อไปอันเนี้ยไม่ได้
ไปค่ายทหารนะ
ขนลุกเลย
เมื่อกี้แบบเหมือนวาร์ปข้ามเวลาเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เดือดท้อยเดือดท้อย
น่าจะไว
เดือดท้อยก็แล้วแบบนี้นะใช่
นี่นะวนแถวนี้นะ
พี่เป๊ปพี่เป๊ป
ต้องไปเปิดฟังก่อนไม่ได้ฟัง
ข้างล่างพี่เก็บของเสร็จใช่ไหม พี่เก็บพี่แวะเก็บของเลเบลแล้วพี่ขับไปค่ายทหารแล้วก็ไปรองานต่อนะถ้าผมเล่นกับช็อป พี่เป๊ปเด้งวะเนี่ย อ๋อเล่นพัตเตอร์อยู่โอเค
ใครเดินพี่เป๊ปป่ะ
ได้ยิน
เออคือเดี๋ยวผมจะตามไปเล่นนะถ้าไปเล่นธนาคารไหนแล้วผมก็จะไปบวกกับมันพี่ก็
โอเค
พี่รองานเสร็จพี่ก็ พี่เอาที่งานอีกอันหนึ่งอ่ะไปเก็บของเอาที่งานอันหนึ่งไปกดธนาคารนั้นไว้ก่อนก็ได้เผื่อ
มันไปล่างคันหนึ่งแล้วก็ไปค่ายทหารที่เหลือมั้ง
เดี๋ยว
ไปล่างคันเดียวไฟฟ้า
เสียงมันชื่อตุ้มเสียงมันชื่อพี่ตุ้มตามนี่เสียงเขาเหมือนนี่เลยเวท
แก่แล้วอายุเยอะพี่
กว่ากูจะไป
ตอนนั้นที่ใครนะที่มีตอรี่แล้วมีคนขับรถชนอ่ะแล้วบอกว่าโทษทีครับเบรกไม่อยู่
อ๋อซาเวด
ใช่คนเดียวกันป่าวะ
ไม่ใช่
นึกว่าคนเดียวกัน
เหมือนตะตุมตามมาตัวมึนเลย
ใช่ปะ เสียงคล้ายกันจัดเลยนะ
มึนจัด
ไอ้ ตุ้มตาม
ว่า
ตามไปอยู่วะน่ะ
ตามโยมันไปล่างมันไปล่าง
ตามมันไปอยู่วะ
มันไปมันอยู่ล่าง
ตามมันไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้มันอย่าเห็นนะแล้วก็รอไปรอข้ามมัน
ได้ได้
ปล่อยให้มันเล่นเข้าไปข้างใน
เย็นมือว่ะ
ได้ได้
ไอ้ที่เหลือเจอค่ายทหารนะ
ครับพี่เปรส
ค่ายทหารเขามานะ หวานลืมอ่ะ
เลยน้องตีมั่วไป ติดเล่นไปเดี๋ยวเขาเช็คเกาะไม่มีมา
พี่ไปทำแรมอะไรมาพี่เวท
ค่ายทหาร
มึงดูว้าวุ่นกับชีวิตมาก
เฮ้ยมันเข้าแล้วจะเข้าแล้วเปล่าคนเลย
เหมือนไอ้เมนดิส
อะไร
ไม่ถึง
เปลี่ยนบัตรมาทำไมแรมเพชรแรมเพชร
คนต่อมันนิดนึงปะ
แรงไหม
เข้าเลยไหม
โอ้โหอะไรวะน่า
มันวิ่งมันเป็นห่างอย่างนั้นไว้
เหี้ย
ฝูงลิงฝูงลิง
โอ้ลูกเป็ด
ไม่ถึงบ้างพูดหน่อย
ใครยังไม่ถึงไหมเนี่ย
งั้นก็เล่นเลยป่ะ
ไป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 เฮ้ยรักเพื่อนเยอะนะเว้ย
ไอ้นมสดไงลิง
ลิงอะไรพี่พูดนะเมื่อกี้
อ่ะเองไงเองไม่ยอมรับอีกแล้ว
เยสเยสเหมือนตันเยสเฮ้ยให้มันลงมาได้เลยเว้ย
เออของ
ไม่รอ
รอเขาลงมาดีกว่าขึ้นเนินไปเสียเปรียบนะ
ยิงหน่อย
ฮัลโหล
ขวาเนี่ย
ขวาเล่นขวา
มีห้ามีห้า
สนุกเพื่อนด้วยสนุกเพื่อนด้วยสนุกเพื่อนด้วยสนุกเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยสนุกเพื่อนหน่อย สนุกเพื่อนด้วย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 
เขาล้วงปืนเขาล้วง
พี่หน่อยตรงกลางไฟ
ช่วยเพื่อนกันหน่อย
เพื่อน
แล้วใกล้หมดแล้วใจเย็น
ตาย
โอ้ตาย สวยพี่เมลอนสวย มาเชอีกแล้ว ไอ้เหี้ยทำกูดูแย่ตอนท้ายอีกแล้ว เป็นงี้ตลอด
ชุบเพื่อนดิเจเคชุบเพื่อนดิเจเคชุบเพื่อนดิเจเคชุบเพื่อนดิ
จะหมดแล้ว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 
จะหมดแล้ว สวยเพื่อนสวยสวยสวยตัวเดียวตาย JK เพื่อนหมดแล้ว JK เพื่อนหมด
แล้วหมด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 แล้วไม่เหลือ
หมดแล้ว JK เพื่อนอุ้ยไอ้น้องสดอะไรอีกละ
เอ้ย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 
เฮ้ยตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวเพื่อนลุงยัดหน่อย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 เพื่อนลุง
ยัดยัดยัดไปยัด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 
ตาย
ดูดิเอาดิเอาดิเอาต่อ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 
ไม่มีใครเอายาโดเลย
ปัก
ลืมเข้าอ่ะ
ธนาคารล่างได้
เดี๋ยวเราก็โถมยกไปธนาคารล่างเลยงั้นน่ะ
โอเคพี่
ใครงัดเป็นปะมางัดดิเดี๋ยวกูกดให้
เป็น
ฮัลโหลพี่เอา
นี่ไงให้พี่เป๊ปไงให้พี่เป๊ปไง
รถเราเหรอกันนะ
พี่แทงผมทำไมเนี่ย
ไม่ใช่คันนี้ปะ
มันก็ได้เดี๋ยวมันก็ออก
ใช่นะใช่นะคันนี้
มากเลย
อะไรอะไร
ไหนลองขึ้นก่อนใช่นะใช่นะใช่
ก็ไม่ต้องเก็บของก็ได้ปะก็ไปงัดต่อได้เลยเนี่ย
เวทเวทพี่ล่วงเวทเวทพี่ล่วงเวท
พัด
ลวงไปเก็บอีนูอะไรในรถ
เวทเวทพี่ล่วงเวทเวทพี่ล่วง
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่กำลังกลับ
เพิ่งเห็นพี่ตกรถมาเมื่อกี้
ไม่ได้เปิดเดี๋ยวไปเปิด
ใช่
เอาพี่มาเปิดพี่มาเปิดนะถ้าผมเปิดมาให้นะ
โอเคโอเค
เปิดแล้วนะมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
เว้ยธนาคารล่างข้างล่างเหรอพี่
ไปเลย
ใช่ใช่ใช่มันเพิ่งเปิดแล้ว
ว้า
เฮ้ยเฮียได้สามธนาคาร
โหวันนี้ได้เล่นอิ่มๆสนุกจัดเลย
มันจริงมันจริง
ไม่น่าทันนะผมว่าล่าง
แต่ไม่
แต่ได้แบบสกิดกันเล่นอยู่อะ
ใช่ใช่
รออะไรอ่ะ
เนิร์ดอยู่ไหนเนิร์ด
เลี้ยวดิเลี้ยวดิ
ตีมีติดยังเนี่ยชาโด
20 ทีไม่ติดพี่
งัดย่างตูมตามมันมีกี่คน
มันงั้นแล้วไม่มีคนไม่มีคนมันมีแค่คนสองคนข้างใน
เอามึงเข้าไปยื้อดิมึงให้มันเก็บเหรอ
อ๋อ
ให้ยื้อๆมึงเรียกมันดึงมันออกมาก็ได้มันอย่าให้มันเข้า safe ไอ้เหี้ย
ถ้าเขา safe แล้วมันออกได้ไง
เนี่ยแม่งได้กุญแจเนี่ยกุญแจขึ้นแล้วปล่อยมันเข้าไปงัดทำไมล่ะมีสองคนมึงเล่นดึงๆก็ได้เอาปืนกดยิงมันก็ได้
เวทมีกาแฟปะเวทมีกาแฟปะ
แฟนมีเว้ยอ่ะเรียกอะไร
เลข797
ตายเหรอ
มึงเข้าไปยื้ออ่ะอ่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยสวย
ยอดสุดยอด
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก่งตลอดเก่งตลอดตัวเนี้ย
ปืนจะกลับมางัดป่ะปืนขนาดนะ
ไว้ใจได้นะอ่อน
ปืนจะยังมี
ตรงนี้ไว้ใจได้เลย
ตามอยู่
ไว้ใจได้
ไปงานเลยไปงานเลย
ปืนจะมีคำถามอยู่ไหมก็ตุ่มตามเอาให้แล้วอ่ะจะมีคำถาม
เดี๋ยวมันจะ
แม่งหมด
อย่าสงสัยในเพลย์เคยเขาได้ยินไหม
มันด้วยมึงหาในตัวมัน
ตอนแรกว่าจะให้นมสดไปแต่ไว้ก่อนแล้วกัน
ได้นะอันเนี้ยถือว่ายังไว้ใจไม่ได้
แปลงร่างเป็นลิงอุลังกุตังอยู่อ่ะไอ้น้องสดอ่ะแต่ที่หลังปืนอย่าสงสัยในเพลย์ตุมตามตุมตามเอาให้แล้ว
บอกมีสองสามคนพอเข้าไปฆ่าบอกมีคนเดียว
ยังไงผมว่าแล้วได้แค่ skin
รีบมานะผมว่าได้นัวนะได้นัวนะผมเนี่ย
รอ
ถึงป้าบอกได้นะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อยากเปลี่ยน skin มาเชอ่ะผมไม่ค่อยชอบ skin แนวสงกรานต์เท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่ถึงฝากบอกเพื่อนให้รอด้วยกูยังไม่ถึง
เปลี่ยนดีปะ
โอเคเพื่อน
ไม่ค่อยชอบไปอันเนี้ยคลื่นน้ำทะเล
รออยู่รอ
ว่าปืนเยอะได้นะรอบเนี้ยถ้ามันมา
อยู่
ยากันมันน่าจะหมดละ
แล้วเราก็ไม่มีจากกัน
ไปครับอยู่มันไปครับอยู่บ้านอยู่ไกล
เก็บเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โด้
ไม่มีเป้าอ่ะ
ไอ้โด้ไอ้โด้ขับมาเฮียเผลอกดลงรถก่อน
กดรีบจัดปารีบไป
ไอ้ตุ้มตามอยู่ใช่ปะโอ้โหตามเล่นอยู่ใช่ไหม
ของงัดอยู่
ใช่แล้ว
มีดอะไรวะเนี่ยสวยยังไงวะ
ค่ายใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือของพี่ใช่ปะ
ถ้าเวลาหมดแล้วก็
คือพี่ใช่ไหม
เธอคงต้องไปอ่ะ
ที่อยู่ค่ายเนี่ยคือพี่ใช่
มันได้เวลาที่โอมต้องไปทำไมยังล่ะ
ไอ้นี่ขึ้นไง
ไอ้เชี่ยข้าวเขาอยู่ไหนวะไอ้ข้าวมึงคนไหนเนี่ย
อ๋อจะไหนครับ
ฮัลโหลน้อง
ไอ้เชี่ยดัดมึงกูรู้นะมึงมีอาการนะเมื่อกี้
อะไรพี่ไม่มี
กูรู้นะ
พี่ติสวัสดีครับพี่
ไม่มี
กำลังรอพี่
ไอ้ข้าวรับมาเชหน่อยดิ
มาเชียร์ skin ไหน
มา skin กดว่าไอ้อันสั้นๆอ่ะ
อยู่ธนาคารล่างครับพี่
เดี๋ยวให้พี่เนิร์ดถือแป๊บนึง
อ๋อ skin เป็ด
พี่เนิร์ดลองถือมาเชหน่อยดิ
ครับพี่ชาย
ปล่อยแบเบอร์เลยที่อะไรนั้นน่ะปล่อย
มาเชนะอันเนี้ยข้าว
ปล่อยแบเบอร์ไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
อันเนี้ย
โอเคครับพี่
เข้ามานะเข้ามานะเตรียมตัวนะอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะเข้ามานะเข้ามานะ
ปืนนะปืนเยอะนะยากันมันหมดแล้วฟัง
ใช่ใช่มา
เวลาหมดก็เล่นได้ใช่ปะ
ได้เล่นได้ยังไม่มันยังไม่จบ
การเหมือนอากาเลยเก็บให้ครบเลย
การหน่อยการหน่อย
ขอเบิก AK หน่อย
ไม่ได้เปิดเป้าไม่ได้เปิดเป้าเดี๋ยวการให้เดี๋ยวการ
เบิก AK หน่อย
ไม่ได้เปิดเป้าแต่เดี๋ยวการให้
เดี๋ยวก็หมด
ใครยิงคมสุดวะ
ล้ม
โอ้ยล้ม
คมเลย
โหแล้ว
ล้ม
ล้มสองเลยเหรอ
ได้นะเล่นได้นะ
มาเด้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 
โอ้ย
ไหวหมดไหวหมด
ไม่ไอ้พวกที่อยู่ตรงรถอะมันเพิ่งยิงมันจะเอาหาเรื่องแจ้งวะเนี่ย
เอาตัวข้างในดิฆ่าตัวข้างในก่อน
ปืนขวาปืนขวาปืนขวา
ตรงไหน
ปืนสกินลิงด้วยสกินแบบเองอ่ะ
ก็ต้องเอาออกไปชุบหนึ่ง
ไปกินยา
ไหนละ
เริ่มดิ้นเริ่มดิ้นเริ่มดิ้น
มันยังไม่พร้อมนะ เหมือน
เล่นละเล่นละเหมือนจะเล่นแล้วนะพี่
มา
เล่นแล้ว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 
ซ้ายอ้อมสองคนนะ
ปืนขวา
ซ้ายซ้ายสอง
ซ้ายซ้าย
เพื่อนก่อนเว้ย
ปืนขวา
เพื่อนก่อนเว้ยเพื่อนก่อนเว้ย
กระตันล้วงให้หน่อย
เพื่อนก่อนนะเพื่อนก่อนนะขอเพื่อนก่อนนะไอ้นิบตายนิบตายให้โบตายนิบ
ทับกันไปทับกันไป
ไม่มียากันตันหรอใครมียากันตัน
โอ้ยเหี้ยโดนมั่วไอ้สัสตัวล
เดี๋ยวเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนหน่อยเดี๋ยวพี่อาเธอร์หน่อยเดี๋ยวพี่อาเธอร์หน่อย
ไม่ดี
ขวาเพื่อนโดนเยอะนะขวาเดี๋ยวไปช่วยพี่แป๊บนึง
ำบอสมึงชุบเพื่อนกันดิเพื่อน
ล้มเนี่ยสวยตายปะไม่ตาย
จะพูดไหนจะพูดไหน
โทษพี่รัต
ไอเสือ
ไม่ตายไม่
เสือเพื่อนตายสายมือมึง
เออ
สวย
บัฟได้อย่าง20แล้ว <laughs> ไม่รู้อะเดี๋ยวโดนดิ เดี๋ยวโดนกดดิ เดี๋ยวโดนอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นมาเชฟอย่างนี้ตลอด ไม่ไหวละไอ้เหี้ย
มาปิดตัวชุบเลยพี่มาปิดตัวชุบบนพร้อมหน่อยเร็วรีวอลด้วยรีวอลด้วยรีวอลด้วยรีวอลหน่อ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 ยเร็ว
ผมไปขอบคุณครับอุ้ย
เออคมไป
ตาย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 
กูตายไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนไหมเนี่ย
กูดิกูดิมาดิกูดิ
เองก็เอาให้ตลอดเลยนะมาติน
โอ้งงงงงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัดไปหน่อยยัดไปยัดไป
อยู่ไหนสวยสวยยิงให้ด้วย
ไอเบส รอบสามแล้ว
เกิดใหม่เพื่อนชิวๆเพื่อนชิวๆเพื่อนเดี๋ยวเกิดใหม่เพื่อนชิวๆเพื่อนไม่ต้องยิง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 
สัตว์โดนตายเนี่ย
ขวาเข้า
ซ้ำดิ
เออมึงรีตรงขอนไม้ไอ้แท่นไม้เนี่ย5-6 ศพอะ มึงลื่นหน่อยดิพัด กูเห็นน้องชายกูอะคนหนึ่งอะโอ้น้องชายกูร่วง เออสวย เออ ไอ้เซนเล่น ไปเคลียร์ตรงนู้นหมดแล้ว สวยไอ้เซนสวย สวย โอ้หมด
ช่วยเดี๋ยวช่วย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
ไม่เล่นหรอกนะกับพวกแกฉันไม่เล่นหรอกนะกับพวกแก
ยังชุบยังชุบมันยังชุบมันยัง รวมตรงนี้ดิน่ะมันรวมดิมันรวมทุกคนเลยอย่าเพิ่งกลับนะ ข้างเนี่ยข้างซ้าย
เอ้ไม่เอา
เลข450
เดี๋ยวกูดูตลก
อะไรอ่ะให้อะไร โอเคโอเคครับ โอเคครับพี่ ไม่เป็นไร เอาถือว่าธนาคารเดียวคุ้มเพื่อนเห็นปะ ฟังดีน่าจะฟังอยู่เด้ดีเว้ย เออเราไม่สู้นะ
ไปครับลุยครับ
ที่ไหนนี่พี่ เรา
โดนนะเนี่ย
ครบยังวะรถเรา
ละ
แพ้ได้ไงมา discuss กันหน่อยดิแพ้ได้ไงเกิดอะไรขึ้น
ผม
ยากัน จบเลย
ผมขอเสนอปืนน้อยครับเมื่อกี้
ปืนน้อย
แอบติดเล่นแอบติดเล่นด้วย
เลยไม่ชุบเลย
แอบติดเล่นด้วย
ตายกระจายได้แหละพี่ยิงยาก
ติดเล่นตายกระจาย แปลว่าเราเล่นแยกกันนะดิใช่ไหมไฟนี้ เห็นข้อผิดพลาดตัวเองแล้วก็แก้ไขนะครับ
แต่เป๊ปเห็นใช่ไหม
แต่มันหลุดนะพี่
กูเห็นนะเอาง่ายๆกูเห็นนะว่าคนสุดท้ายที่อยู่ในวอลคือใครเอาง่ายๆอะ จงกรอะ
แต่มันหลุดนะ
ไอเซนเหรอไม่ใช่
มันหลุด
ไลออนอะ
ยับเลย
ไลออนเดียวผาดอะคนสุดท้ายที่อยู่ในวอลอะไอ้เหี้ย
เพิ่งกลับมา
คนที่เหลือคนเยอะเลยแต่ไลออนเหลือคนสุดท้ายอะ
แต่หงสุนไม่เล่นนะอยากเล่นกับ BBC พอดีชอบ BBC มากกว่า
จริงๆนะ
พอดีคิดถึง BBC มากกว่านะถ้าพูดตรง
ๆถึง
เรามาเล่นปะ
เราพูดจัง
อยากย้ออยากย้ำอ่ะอยากย้ำอ่ะ
แล้วเรามาเล่นปะ
เปา
ก็เราดูเนี่ยวันนี้ก็เราดู
มันด่าได้มัน20แล้วใช่ปะ
ย้ำให้พัง
21 21ต้อง21
21เหรอ